สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือว่า เอฟ ซี ในเครือข่ายของสาวน้อย แล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผม กะมื้อนี้ก็อยากมาเว้ามาพูดมาคุยครับ <coughs> กับพี่กับน้องครับผม กับแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับของไอ้พ่อโจนะครับ คือบอสโจครับ แล้วก็แฟนคลับของไอ้ทีมงานของสาวน้อยที่ว่าลงชาลงท้ายด้วยไอ้ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official ล่ะครับก็เลยอยากมาคุยกับมาบอกมากล่าวครับผม แนวทางที่ช่องนะครับ คือช่องโอ้ยเจ็ดเดช เจ โอ หนึ่ง Official ครับผม ช่องเนี่ยสิไปในทิศทางใดครับสิไปแบบใดนะครับ แนวทางครับ แนวทางเนี่ยที่เป็นแบบใดครับผม แนวทางการไอ้ถ่ายคลิป แนวทางการลงคลิปครับ หรือว่าแนวทางการเฮ็ดคลิปนี่แหละครับสิเฮ็ดไปในทิศทางใดสิเฮ็ดไปแบบใดครับก็หนึ่งคือก็สิเฮ็ดในส่วนของเฮ็ดเกี่ยวกับหมอลำนี่แหละครับ คือหมอลำครับ หลักๆอาจจะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ แล้วก็ทีมงานของบอสโจยมนินทร์เรานี่แหละครับก็ที่หลักๆครับ แล้วก็ที่ไปเฮ็ดในในโหมดของทั่วเฮ็ดทั่วไปครับผมถ่ายทั่วไปลงลงคลิปครับถ่ายหมดล่ะครับ เห็นหยังผ่านหยังก็สิสิถ่ายลงคลิปให้พี่น้องแฟนคลับ แฟนเพลงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็ลำเพลินโชว์นะครับ หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งครับผมก็สิได้รับชมเรื่อยๆครับ อาจจะลงเรื่อยๆให้เบิ่งครับผม แต่ว่าก็ฝากพี่น้องแฟนคลับ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งหรือแฟนคลับของพ่อโจ แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน ฝากเข้าไปรับชมครับไปรับฟังเด้อไอ้ไปกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่ครับ เพื่อเป็นแรงใจครับ เป็นแรงใจให้ไอ้ทีม เจ โอ หนึ่ง ทุกคนครับผม แล้วก็ฝากกดติดตาม ช่องเดช JO หนึ่ง Official นำเลยเด้อครับ ฝากเป็นเชียร์เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ จะได้ถ่ายคลิปลงคลิปให้พี่น้องแฟนคลับทุกท่านได้รับชมครับเรื่อยๆครับผม ครับก็ท้ายคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องให้เด้อครับ เข้าไปเบิ่งให้นำแน่ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผม ฝากช่องเดช JO หนึ่ง Official นำแน่เด้อครับเด้อสวัสดีครับ